ดีเจแล้วพี่ก็เท่เหมือนกับกูพีเอลดีแล้วเหมือนกับปู่จานแถมยังปากหวานเหมือนกับโจอีลุคใหม่ของวงการฮิปฮอปถึงขนาดพี่ก๊อฟก็ยังว่าดูดิพี่ขันนี่เขาว่ากันว่าแรปเร็วต้องมาเจอกับเอลเคนน้อยซีจี
สวัสดีครับ นี่คือตัวอย่างเพลงนะครับที่ผมทำออกมาเล่นๆหลายเพลงนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะอยากทราบบ้างนะครับ การทำเพลงนะครับด้วย AI แบบนี้นะครับ มันมีกระบวนการขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังนะครับเผื่อใครอยากทำเพลงสนุกๆนะครับ เอาไปโชว์ในโซเชียลนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องหาเพลงที่เรานะครับ อยากเอามาทำก่อนนะครับ ในที่นี้ ในคลิปนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าผมอยากทำเพลงศรัทธานะครับของหินเหล็กไฟนะครับของคุณโป่งปฐมพงษ์เนี้ยนะครับ ผมก็จะไปหา character นะครับของนักร้องนะครับ เพื่อเราจะได้นะครับ เขาเรียกว่าเอา AI สลับหน้าหรือเอาลีลาท่าทางเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะต้องไปดาวน์โหลดเพลงนะครับ เพื่อจะเอามาทำเป็น MP3 นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรามาที่ YouTube แบบนี้นะครับ ผมก็จะ Copy ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ไปใช้วิธีการดาวน์โหลดเพลง MP3 ในที่นี้ผมจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า 4K YouTube to MP3 นะครับ 4K YouTube to MP3 สามารถที่จะไปดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในคอมของเรานะครับ และเราแค่ Copy ลิงก์ของ YouTube นี่ครับวางลิงก์ลงไปแค่นี้เองนะครับ และมันก็จะทำการดาวน์โหลดเฉพาะเสียง MP3 มาให้เรานะครับ ทีนี้พอเราโหลดเพลงที่เราต้องการได้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเอามาตัดต่อนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำทั้งเพลงได้นะครับ AI มันจะทำได้แค่ 29 วินาทียาวสุดๆแล้วนะครับ 29 นะครับเขาบอกว่า 30 แต่เราต้องทำแค่ 29 วินาทีนะครับต่อ เขาเรียกว่าต่อ 1 ท่อนพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Audacity นะครับ Audacity นี่เป็นโปรแกรมที่ ช่วยให้เราฟังเสียงนะครับ แล้วเราก็ตัดนะครับ มันจะบอกเลยว่านะเริ่มต้นเนี้ย0วินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับสุดท้ายกี่วินาทีเราจะดูตัวเลขข้างล่างได้เห็นไหมครับนี่เวลาเรากดนะครับมาตรงนี้นะครับสมมติว่าผมกด play มาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับมันจะบอกตัวเลขข้างล่างว่ากี่วินาที นะครับ ซึ่งเราจะเอาเต็มที่ 29 วินาทีก็ได้ หรือแค่ 24 25 ก็แล้วแต่เนื้อเพลงนะครับ พอเราตัดเพลงนะครับ หรือท่านจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ ผมชอบตัว Audacity เพราะมันง่ายดีนะครับ ตัดง่ายดีแล้วก็เห็นตัวเลขแบบนี้ด้วย ผมก็จะทำการส่งออกนะครับ ก็คือ export audio นะครับ เป็นเพลงเตรียมไว้นะครับ ไม่เกิน 30 วิก็คือสูงสุดได้แค่ 29 วินาทีนะครับ เมื่อเราได้เพลง MP3 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปเอาภาพนะครับ แต่ตัวอย่างเนาะนะครับ แล้วผมก็ไปทำการแคปหน้าจอมานะครับ แล้วก็ไปที่ ChatGPT นี่นะครับ ผมก็อัปโหลดเข้ามาที่ ChatGPT นะครับ แล้วก็เอาใบหน้าตัวเองอัปโหลดขึ้นไปคู่กันแบบนี้ แล้วก็ผมบอกว่าให้เอาใบหน้านะครับของคนที่อยู่ขวามือนะครับ ไปแทนที่ซ้ายมือนี่นะครับ แล้วก็ขอเพิ่มเข้าไปก็คือมีไมค์ร้องเพลงอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ขอภาพเปลวไฟลุกที่ด้านล่างของภาพด้วย ขอภาพเป็นอัตราส่วน 9 ต่อ 16 นี่เขาก็เจนออกมานี่นะครับ เกือบเหมือนหน้าเรา 100% เป๊ะเลยนะครับ จริงๆ ภาพนี้สามารถเอาไปนะครับ เอาไปทำได้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เนี่ยกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ อยากเอาไปสลับใบหน้านะครับ เราก็ไปเข้าเว็บไซต์นะครับ FaceSwap เนาะนะครับ เว็บไหนก็ได้เนาะที่ทำการสลับใบหน้านะครับ ผมก็จะมาใช้ swapface นะครับ .ai นะครับเนี่ย swapface.ai นะครับ จากนั้นก็จะไปเลือกเป็น photo face swap นะครับ ก็จะอัปโหลดเข้ามาแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราใส่ใบหน้าเข้ามานะครับ เขาก็จะทำการสลับใบหน้านะครับ พอสลับเสร็จเนี่ยนะครับ ถ้าเราพอใจเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราอยากได้ภาพแบบคมชัด HD นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ต่อนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นี่นะครับ ภาพมันก็จะเนียนคมชัดมากขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยครับภาพขวามือก็จะเนียนคมชัด ทีนี้เราก็ดาวน์โหลดภาพลงไปนะครับ พอเราได้ภาพตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นภาพต้นฉบับที่เราจะเอาไปทำเพลงแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็นะครับเวลาทำออกมาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกลายน้ำเนาะนะครับ มันจะมีลายน้ำ ทีนี้เทคนิคง่ายๆของผมก็คือนะครับ ผมจะทำการ ขยายความสูงของภาพนี้นะครับ เพื่อให้ลายน้ำมันไปอยู่ข้างล่าง และเราจะครอบลายน้ำทิ้งไปนะครับ โดยไม่ต้องไปใช้โปรแกรมลบลายน้ำอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ที่เราถนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Canva นะครับหรือโปรแกรม PowerPoint หรือโปรแกรมอะไรก็ได้เนาะนะครับ ที่มันสามารถขยายรูปภาพได้นะครับ ผมก็จะมายกตัวอย่าง ผมใช้ Photoshop CS3 รุ่นเบาๆนะครับ ก็จะเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ไฟล์ New อย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็จะสร้างไฟล์ขนาด 1024 นะครับ แล้วก็ความสูง 1,700 นะครับ 1024 คูณ 1,700 พิกเซลนะครับ ก็กดโอเค นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะไป Open นะครับ ไฟล์ ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือดาวน์โหลดมาแล้วก็กด Open มา อันนี้คือสลับใบหน้าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะลากภาพนี้นะครับเข้ามาที่ ภาพที่ผมเตรียมมาแล้วนี่นะครับปึ๊บนี่ มันจะเหลือเนื้อที่ด้านล่างว่างๆแบบนี้เนี่ยเราจะให้ ตัวลายเส้นนะครับหรือว่าตัวเครดิตลายน้ำเขานี่ให้มาอยู่ข้างล่างนี้แทนนะครับเราต้องการเต็มพื้นที่นะครับ ผมก็จะทำการเซฟครับก็ไฟล์ save for web นะครับให้ภาพมันเป็น JPEG ธรรมดานี่แหละนะครับ JPEG ก็เซฟไปนะครับก็ตั้งชื่อในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าศรัทธาก็แล้วกันนะครับนี่ศรัทธานะครับ พอเราได้ภาพนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อไปได้เสียงมาแล้วนะครับหลังจากที่ตัดต่อเสียงจาก Audacity นะครับได้ภาพที่มีความสูงนะครับเพื่อเราจะลบด้านล่างทิ้งนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเข้าเว็บไซต์ เกี่ยวกับการทำเพลงหรือว่าให้มัน lip sync ได้นะครับนั่นก็คือ Digen นะครับ digen.ai นะครับเราก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ sign in เข้ามาตามปกตินะครับซึ่งเราจะได้เครดิตทุกวันเลยตรงนี้นะครับ สามารถที่จะมีเครดิตให้เราทุกวันทำเพลงสบายๆนะครับ เสร็จแล้วมาที่ปุ่มนี้นะครับ create นะครับนี่มากด create นะครับจริงๆตัวนี้นะครับจะทำเป็นเพลงก็ได้จะเอาเป็น lip sync พูดบรรยายสื่อการเรียนการสอนก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะเลือกใช้งานแบบไหนก็นั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างเพลงที่ผมทำเยอะแยะเลยนี่ครับเนี่ยมีตัวอย่าง หลายเพลงพอสมควรเนาะเนี่ย เลียนแบบศิลปินคนไหนก็เอาเพลงคนนั้นไปใส่นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมจะทำเป็นเพลงศรัทธานะครับเริ่มจากตรงนี้ครับซ้ายมือนะครับ มาตรงนะครับนี้นะครับคลิก Change Image ตรงนี้ก็ได้หรือกดอัปโหลดตรงนี้ก็ได้อันเดียวกันนะครับเราก็ คลิกเพื่อจะทำการอัปโหลดนะครับ ผมก็จะไปภาพนี้นะครับที่ชื่อว่าศรัทธานะครับก็กด Open เข้ามา นี่เราสักครู่ให้ภาพมันอัปโหลดขึ้นมานะครับ พอภาพอัปโหลดขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยสังเกตเห็นไหมครับมันจะมีสีขาวข้างล่างนะครับเดี๋ยวตัวลายน้ำมันจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้เองนะครับ จากนั้นนะครับมาตรงขวามือตรงคำว่า Music นะครับ Music นะครับมันจะมีคำว่า Lip Sync อยู่ตรงนี้กับ Lip Sync Mode นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับเพื่อเปิด Lip Sync นี่ครับสไลด์ตรงนี้มาทางขวาให้มันเห็นสีน้ำเงินแบบนี้ นะครับเป็นการเปิดโหมด Lip Sync ให้นะครับพูดตามเสียงขยับปากพูดตรงกับเสียงพูดง่ายๆนะครับซึ่งมันจะมี มนุษย์กับสัตว์นะครับในที่นี้มันเลือกไว้ให้เราแล้วก็คือ human นะครับก็คือมนุษย์นะครับแต่ถ้าเราทำเป็นภาพสัตว์เราค่อยมาเลือกตัวนี้แทนนะครับ จากนั้นนะครับสามารถที่จะกด record พูดเสียงลงไปก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้การอัปโหลด audio ตรงนี้นะครับนี่กดอัปโหลด audio ตรงนี้เอาเสียงเพลงเสียงดนตรีนะครับ ที่เราได้เตรียมตัดมาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ อันนี้ผมตัดท่อนละไม่เกิน 29 วินะครับ ผมเตรียมไว้ 2 อันนะครับ 2 เพลงเพื่อจะมาต่อนะครับเอามาต่อกันก็คือเราจะทำแบบนี้ 2 ครั้งนั่นแหละ นะครับ ถ้าหรือใครจะทำท่อนเดียวก็แล้วแต่นี่นะครับ ก็อัปโหลดขึ้นมา จากนั้นเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นเสียงเพลงของเราที่เตรียมไว้หรือเปล่ากดนี้ 1 ครั้งครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเพลงถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของ video control นะครับ video control ก็คือ อยากให้นะครับมันเล่นกล้องควบคุมกล้องนี่ซูมเข้าซูมออก pan ซ้าย pan ขวาเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับ เราจะเอาค่า default มันก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ 10 วินาทีก็ได้นะครับ จากนั้นตรงนี้มันจะมีคำว่า video prompt นะครับ video prompt ตรงนี้คือ ในขณะที่มัน lip sync นี่เราอยากให้วิดีโอนี่มันเล่นยังไงนะครับ เราจะนะครับ ให้มันเป็นแบบไหนนั้นก็สามารถใส่ prompt พิมพ์ prompt ลงไปตัวนี้ได้นะครับ หรือเราไม่รู้เราก็กด prompt enhance ตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับกด prompt enhance มันก็จะเขียน prompt ให้เรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่า prompt ตรงนี้นะครับ มันหมายความว่ายังไง ก็ใช้วิธีการ copy นี่นะครับ Ctrl C นะครับ เราก็ต้องทำงานละเอียดนิดนึงเนาะนะครับ ไปที่ Google แปลภาษาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ Ctrl V วางลงไปดูความหมายก่อนเห็นไหม ชายคนหนึ่งยืนอย่างมั่นใจหน้าไมโครโฟนสวมแจ็คเก็ตหนังเขาก็จะอธิบายภาพนะครับ นี่นะครับ ทำให้เกิดบรรยากาศดราม่านะครับ การแสดงออกที่มั่นใจ เน้นความเด่นของเขาท่ามกลางไฟที่ลุกโชนนี่นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะสลับนะครับ กดตรงนี้นะครับ เอาภาษาไทยมาไว้ฝั่งนี้ นะครับ ยืนอย่างมั่นใจ ทางนี้ผมอาจจะว่าชายคนหนึ่งยืนร้องเพลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ยืนร้องเพลงอย่างมั่นใจหน้าไมโครโฟน นะครับ การแสดงออกอะไรยังไงก็ว่าไปนะครับ ถ้าเราแก้เสร็จนะครับ เราก็ Copy ตรงนี้ นะครับ Copy prompt ตรงนี้ตกแต่ง prompt เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่ Digest นะครับ แล้วเราก็ลบ prompt เดิมออก นะครับ แล้วก็วาง prompt ใหม่ ถามว่าไม่ใส่ prompt เลยได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันทำของมันเอง นะครับหรือเราอยากบอกว่าซูมภาพนะครับ ให้ไฟลุกอะไรเงี้ยเราก็ระบุไปนะครับ จากนั้นเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนิดนึงหมุนลูกกลิ้งเมาส์เลื่อนขึ้นไปนิดนึงเราจะเจอคำว่า generate video นะครับ มันจะใช้ทั้งหมด 40 โทเค็นไหมนะครับ ตรงนี้เรามีทั้งหมด 510 เพราะฉะนั้นเพลงนี้นะครับ เรากด generate เราจะได้ จ่ายไปแค่ 40 นะครับ แล้วก็กดเลย generate เสร็จแล้วตรงนี้เราก็รอนะครับ waiting generation แล้วเขาก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับมีงานทั้งหมดกี่งานที่เข้าคิวรออยู่ 560 งานใช่ไหมครับ มันก็ของฟรีใครๆก็นะครับ generate กัน ตลอดเวลาเลยนะครับเขาก็จะบอกว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 26 นาที นะครับ ที่จะทำเพลงให้คุณสำเร็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณไปไหนก็ได้นะครับ คุณไปทำงานอื่นนะครับ ตอนนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นได้แล้วนะครับ รออีกประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ แล้วค่อยนะครับมา ชมผลลัพธ์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เอาผลลัพธ์มาให้ชมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการสร้างเพลงเสร็จนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างเพลงปรากฏอยู่ช่องขวามือแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม play นะครับ ทดสอบฟังตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกนะครับ เพื่อจะฟังได้เลยนะครับ
ไม่มี
นี่นะครับ
ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ คลิกปุ่มนี้นะครับ มันจะมีเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมมุมซ้ายนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ และก็นะครับจะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โหลดคลิปมาหรือนะครับ ดูภาพแบบเต็มจอก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะลองดาวน์โหลดนะครับ ภาพหรือว่าคลิปเพลงนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็จะเอามาเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดไดเจนนะครับ ก็กดเซฟชื่อนี้ไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากไปตัดต่อนะครับ หรือไป crop ส่วนที่มันเป็นลิขสิทธิ์ออกไปนะครับ เราก็ไปใช้เว็บ 123 แอปง่ายๆเลยนะครับ ก็พิมพ์ 123 แอป นะครับ 123 แอป แอป นี่นะครับ 123 แอปนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บนี้เลยนะครับ จากนั้นไปเลือกคำว่าครอบตัดวิดีโอนะครับเนี่ยคลิกไปที่คำว่าครอบตัดวิดีโอ แล้วทำการเปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์ที่เรา ดาวน์โหลดลงมาเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับ ก็คือไดเจนตัวนี้นะครับ ก็กด Open เข้ามาครับ นี่นะครับแล้วก็จะมาอยู่ในเฟรมนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากตัวนี้ครับให้เป็นลูกศรสองหัวแล้วก็เลื่อนขึ้นไปตรงนี้ นี่ ให้มันสีขาวมันหายไป นะครับ จากนั้นนะครับหมุนหน้าจอขึ้นไปนิดนึง เราจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ครับ นี่เราก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่กำลังเข้ารหัส 1%เรียบร้อยนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยครับ นี่กดบันทึกเสร็จนะครับ เราจะทับอันเดิมก็ได้นะครับ หรือจะตั้งเอาเป็นไฟล์ใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะทับอันเดิมไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วป่ะมาดูผลลัพธ์หลังจากที่นะครับ crop แล้ว นี่นะครับ เนียนกริบนะครับ ไม่มีลายน้ำโชว์ข้างล่างเห็นไหมครับ <laughs> นะครับ
จริงต้องทนสู้ไป
นี่ แล้วเราก็เอาผลงานนะครับ
ได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
โอ้โหนะครับ มุ่งมั่นมาก แล้วก็ตอนนี้ไปนะครับทำอีกท่อนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาไปเชื่อมกันใน CapCut หรือในโปรแกรมตัดต่ออื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปอวดเพื่อนในโซเชียลได้เลยนะครับ นี่คือวิธีกระบวนการเนาะนะครับทำคลิปวิดีโอ lip sync นะครับ ทั้งหมดนะครับ ลองไปทำตามนี้นะครับ แล้วท่านก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ขอให้มีความสุขในการเล่น AI นะครับ พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ